I'm getting loco, loco, go. I'm getting loco, loco, go.
สวยสวยค่ะ
อย่าพูดสิ พูดแล้วเดี๋ยวนึกว่าสวย พูดแล้วเดี๋ยวใส่ออกไปข้างนอกจริงๆนะ ได้ยินเสียงชัดไหม ชัดกด1ไม่ชัดกด2อ่ะ ชัดเจนนะ
อันยองฮาเซโย
안녕하세요 I wanna be me me me
อ่า
มันดีเลย์นิดนึง
ใช่
เหมาะกับการแบบประกาศ
อ่ะ
ไปพาลูกทัวร์ไปไหนตะไหนลงเรือไหว้พระ วัดแตกตื่นหมดละจ้ะอย่างนี้
<laughs>
ไม่ได้จะพาไปลงเรือที่ไหน แม่อยากจะแต่งตัวสวยๆขึ้นมา เพราะว่าแม่เฉลิมฉลองอัลบั้มเต็มของลูกสาว ลูกสาวเดบิวต์มาเนี่ย
2 ปี
ปิดได้ไหมเนี่ย
ได้ครับคุณนะ
<laughs> ลูกสาวเดมา2 ปีแล้ว ออกเป็นมินิอัลบั้มมินิบั้มโอ้ยแค่มินิบั้มเนี่ย แต่ละอันที่ออกมาคือ strong และแบบยิ่งออกเพลงใหม่ออกมายิ่งเท่
คอนเซปต์ชัดเจน
ยิ่งแบบเก๋ายิ่งแหนวขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ แล้ววันนี้ลูกสาวนะคะ ITZY นะคะ มีอัลบั้มเต็ม คราวนี้แบบหล่อนมาบั้มเต็ม และแบบ title ของบั้มนี้ก็คือเพลงนี้ Loco Loco คืออะไรวะ
มันแปลว่า crazy ครับนะ
ใช่แล้วล่ะ
นี่ไง
<laughs> กูใช่แล้วล่ะวันนี้
คุณอาแต่งตัวได้เข้ากับชื่อเพลงก็คือแบบคลั่งรัก
แม่ใช่แล้วล่ะลูก ความรักมันก็ทำให้คนเป็นไปได้ถึงเพียงนี้อะเนาะ
ใช่
แล้วลูกๆเขาจะเป็นไปได้ถึงเพียงไหนล่ะ
อืม
เขาขับรถไปปล้นไอติมเขาก็ทำมาแล้ว
เออ และที่ต้องลุ้นคือท่าอะไรครับท่าจบของพวกนาง
มงกุฎมงต้องลง
เออ ใช่
ไปดูสิ แม่ย้ายฝั่งก่อนลูก ดูสิ ประมาณเป็นร้อยอ่ะ โทรแล้วก็โทรอีก
Let go.
หน้าหวานๆนะ แต่แบบพลังแบบ
미친단 말이 이해가 안 될까? Oh gosh, 이건 달콤한 똑같아.
Ryujin
출구 없는 방 안에
โอ้
사방이 너란 거울이야. 굳이 쉽게 말하자면 I feel like I was born to love ya.
<laughs>
Oh, I 참 kitty. 난 네 주위를 맴돌지.
สายตา inner ต้องบ้าคลั่งนิดนึงนะ
แล้วกองเปิดออกมา
끝까지 가볼래. 넌 날 반쯤 미치게 만들어. You got me like cray, cray, crazy love. 대체 네가 뭔데 미쳐 날뛰어 기분이 up and
อันนี้เป็นแนวบ้าช้อปปิ้ง
คุณหนูต้องไปช้อปปิ้ง
down. Cray, cray, crazy love. 나도 내가 Out of control.
เอาแล้วค่ะ
I'm getting loco, loco. I'm getting loco, loco.
นี่คือสแกนสมองนะ
내 게 대체 넌 뭘 원해? 미친 이 맘은 다 갖다 퍼줘도 I'm okay. 하루는 천국을 갔다 왔다 가도 나락 끝까지 날 밀어버려. So dangerous, so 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 dangerous. 날 더 망가뜨려도 널 믿을 수밖에 없게 해줘. Oh, I 찾은 kitty. 난 네 옆자리를 넘봤지. Freak 따윈 잊었어. 끝까지 가볼래. 넌 날 반쯤 미치게 만들
ใช่ไม่รับสายคือขึ้นป้ายบิลบอร์ดเลย
You got me like crazy, crazy, crazy love.
นางตัดลูกกรงหนีออกมาเลยอ่ะ
대체 네가 뭔데 미쳐 날뛰어 기분이 up and down. You got me like crazy, crazy, crazy love. 나도 내가 out of control.
อือหื อ ทาเสร็จแล้วบี้
เบรกแดนซ์
Loco. I'm getting loco, loco, go. I'm getting loco, loco, go. Oh, oh, oh. I'm getting loco, loco, go. I'm getting loco, loco, go. Oh, oh, oh.
ผู้คนเครื่องเสียง
ฉัน getting loco แล้วนะ loco แล้วนะ
เครซี่แล้ว
ดูฉันจะทำอะไร
ไม่รับสายใช่ไหม
คือ เครื่องไฟเครื่องเสียงเนี่ย ว่าจ้างมากว่า60 ล้าน เล็งไปเหรอ
อืมผู้ชายอยู่
target ไป
넌 날 완전 미치게 만들어.
โอ้ยทำไมฉันเป็นบ้าแล้วเหรอ
Crazy love. 대체 네가 뭔데
บิชชินนะ
ใช่จริง
기분이 up and down. You got me like crazy, crazy, crazy love. 나도 내가 out of control. I'm getting loco, loco. I'm getting loco, loco.
คือพุ่งลำโพง
อืม
ไปใส่ห้องเธอเลยแล้วกันง่ายๆเล่นเครื่องไฟแสงแยงตาเข้าไปผ่านกระจกห้องเข้าไปเลย
ไม่รับสายดิ เออ
บิชชินมาก <laughs>
เออใช่ แล้วก็
แบบบ้าระห่ำมากบ้าระห่ำเป็นแบบลูกสาวตัวเล็กๆหน้าหวานๆ
บ้านละห่ำ
เธอรู้ไหมเนี่ยเธอไม่น่าหาเรื่องเลยเนาะเธอมาทำให้ฉันรักแล้วเธอดูซิว่าฉันจะรักได้ขนาดไหน
เออ
เป็นบ้าเป็นบอไปละ
ติดต่อมึงไม่ได้ใช่ไหมกูขึ้นบิลบอร์ด ในฉากของ Yuna เออ แล้วก็ Chaeryeong ที่เป็นใบปลิวก็คือแจกคือแบบ
ตาม ให้คนช่วยมากมายมหาชนต้องช่วยกันแล้วล่ะ
ใช่เออ ตามทุกวิธีทางจริงๆอืม
โทรไม่รับเรื่องราวคือโทรไม่รับ
อืม แล้ว
ไปหาไปเคาะห้องสิลูก
แล้วก็มีแบบที่เป็นกงกงแล้วมีแบบจอเยอะๆอ่ะ
เออ
ก็คือมันแบบ ด้านโซเชียลมีเดียเออ
ตามหามอนิเตอร์ทั้งหลาย
ใช่
เข้าสู่แบบแทรกซึมแฮกไปในทุกช่องสถานีทุกกล้องวงจรปิดของสนต่างๆฉันแฮกหมดเข้ามาดู
ใช่ <laughs> นางตามล่าหมด เออ เออ
คืออาละวาดหนักมาก
หรือฉากตัดกงแล้วนะ
คือแบบมันมีความแบบ ตลกอ่ะมันมีความแบบบ้าจริงหากิจกรรมให้แบบ
อืม
ให้สาวคลั่งรัก
อืม
ได้ทำแค่ว่าโทรไม่รับอ่ะ
เขาเล่นเกมอยู่
เขาเล่นเกม ก็ไปว่าจ้างเครื่องไฟเครื่องเฟยอ่ะปิดทางด่วนหน่อย
เออ
แกะกล่องออกมาแล้วไถคราด
ครับ
ปิดทางด่วนเล่นใหญ่เล่นโตแต่อาชอบสีสันที่สดใสเนาะ
รถไหน เล่นโตอะ อืม
แล้วก็แบบจังหวะของเขาคือจังหวะมันกระตุ้นการเต้น แล้วก็ท่าเต้นของน้องๆอ่ะ แข็งแรงมากขึ้น
เขา
เท่มากขึ้น
เขายืน
ดูเป็นนักกีฬาเต้นอ่ะ
อืม
ดูไม่ใช่แค่แบบคือนักเต้นก็คือนักเต้นแต่อันนี้มีลักษณะของความแบบ นักกีฬาที่ลงไปแข่งขันการเต้นได้อ่ะ
อืม
สำหรับน้องๆเนาะเต้นหนักจริงๆอาชอบก็คือความสวยของน้อง Yuna
อืม ที่อยู่ในกรงกับหมีนะใช่ไหมล่ะอืม
คือ ดูไม่มีพิษภัยอ่ะ ดูสวยหวานน้องเล็ก แต่ว่าอ่ะ ก็ไม่ธรรมดานะหนู
ถือเลื่อยไปป่ะ
ถือเลื่อยโรคจิตสุดน่ะ <laughs> ตัดกรงใช่ไหม
อืม
แล้วไปไหนไปบิลบอร์ด
เออ
แต่ลุคตรงบิลบอร์ดสวยมากนะชุดสีน้ำเงินดำใช่ปะ
ใช่ อืม
สวยมาก
เป็นโมเดล comeback ครั้งนี้ที่ชอบลุคของ Ryujin ลุคที่แบบทำผมแบบ เป็นเปียๆนะ
เป็นป้องๆป่ะ
ใช่ป้องๆเออ เนื้อเพลงบอกว่า ฉันเหมือนลูกแมวที่อยากจะไปอ้อนเธอตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ถูกแต่หน้าลูกแมวของนางอ่ะหน้าจิตมากนะ
ไอ้ตรงมันมีต้นหนึ่งที่ตาเป็นแดงๆ
ตาน่ะ ตาจิตมากคือแบบทุกคนทุ่มเทในความ
เดี๋ยว
inner บ้าคลั่งจริงๆเหมือนแบบรับ brief มาให้ดูบ้าคลั่งจริงเพลงสนุกสีสันสดใส
นั่น
น้องโตเป็นสาวแล้วก็ เพลงก็สะท้อนถึงความหลายๆคนแหละว่าแฟนไม่รับสายแฟนเล่นเกม ได้ อยากเล่นเกมได้ มันน่าจะโดนหลายๆคนในตอนนี้อยู่
อืม อืม ติดต่อไม่ได้ใช่ไหมเออกูขนเครื่องเสียงเวที บุกถึงคอนโด
เล่นใหญ่อะเล่นเป็นแบบ ละครเย็นอะ <laughs> เอาละพวกเรา ไปเว้ยคนละไม้คนละมือช่วยกันเว้ย
เธอไปดูเครื่องเสียงเธอไปดูไมค์เธอไปดูแสงอืม
แล้วก็เล่นใหญ่เล่นโต ว่าฉันจะไปว่าเครื่องเสียงมาหน่อย นางชุดเครื่องไฟชุดใหญ่ชุดโตคอนเสิร์ต
อืม
นั่นอะ
เออ
ตลกสนุก
คอนเซ็ปต์สนุกอืม
สนุกสวยเท่คือความที่แบบเพลงมัน strong เพลงมันเท่อยู่แล้ว รวมกับคุณสมบัติของเขาอะไม่ว่าจะเป็นแบบ เขาเป็นสาวเต็มตัวเขาสวยทุกคน
อืม
Ryujin Chaeryeong ก็คือสวยต่อไม่ให้ได้ต่อไม่ใช่ visual เหอะ
อืม
สวยแล้วก็เต้นสวยเต้นแบบ เต้นเท่ Lia ก็สวย หมดหรือยังครบทุกคนหรือยังพูดเนี่ยเพราะคือสวยทุกคนไง แล้ว เพลงอะทำตลกได้
อืม
คือนึกออกไหมเพลงทำบ้าทำบอได้เพราะว่า มันแน่นเขาแน่น
กูสวยเออ
มันก็เลยได้อรรถรสในการดู
เดี๋ยวดู stage นิดนึงแล้วกัน
จริงเพราะว่าเมื่อกี้มันเป็นภาพ MV อะเนาะ
อืม
มันก็ตัดเล่าเรื่องไปนู่นไปนั่นไปนี่อยากดูเพราะส่วนใหญ่วงเนี้ยเวลาดู stage ก็มันนะวงเนี้ยนะ
ใช่
โชว์สดโชว์นางแบบ
Let go.
ดูดิ
미 친 듯 널 피해 간달까?
เขา รุ่นใหญ่แล้วนะเว้ย
Oh gosh, 이건 달콤한 독 같 아.
ฝีมือ
출구 없는 방 안에 사방이 너란 거울이야. 굳이 쉽게 말하자면 I feel like I was born to love ya. Oh, I see kitty. 난 네 주위를 맴돌지. 콩깍지 껴버릴 때 두 눈은 yellow. 여전히 손으로 불 꺼진 내 심장. Want you so bad. 너를 갖고 싶어졌어. 이미 난 끝까지 가볼래. 넌 날 반쯤 미치게 만들어. You got me like crazy, crazy, crazy love.
ถ้าแบบ ปวดหัว
대 체 네가 뭔데 미쳤 날
คลั่งปะ บิชินแล้ว
뛰 기분이 up and down. You got me like crazy, crazy, crazy love. 나도 내가 out of control.
ทุกคนมีอาการแบบ out of control
I'm getting loco, loco.
และ crazy ในรูปแบบของตัวเองอะเนาะ น้อง Lia เขาจะมี แบบ
I'm getting loco, loco.
ตัดขอบของเขาเองอะ
내게 대체 넌 뭘 원해? 미친 이 맘을 다 갖다 퍼줘도 I'm okay. 하루는 천국을 갔다 왔다 가도 나라 끝까지 널 밀어버려
ต่างคนต่างมีอาการของตัวเองอะ
So dangerous, so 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 dangerous.
날 더 망가뜨려도
เสียงหวานมากอะ
널 믿 을 수 밖에 없게 해줘. Oh, I see 찾은 캐리 난 네 옆자리 넘버지. Breakdown 잊었어 까지 가볼래. 넌 날 반쯤 미치게 만들어. You got me like crazy, crazy, crazy love. 대체 네가 뭔데 미쳐 날뛰 기분이 up and down. You got me like crazy, crazy, crazy love. 나도 내가 out of control.
ฮวัง Yeji นี่คือแบบคลั่งดีนะ <laughs> ดูแบบ inner จิตแบบคือแต่ละคนมีอาการคนละสไตล์อ่ะกินยาคนละแบบอ่ะ <laughs>
넌 날 완전 미 치게 만 들어.
แต่อาจารย์ ฮวัง Yeji นเนี่ย
Crazy, crazy love. 대체 네가 뭔데
<laughs> สายตานางคือ
기분이 up and down.
แต่ท่าโคตรแบบ
Crazy,
firm มากเลยนะ
나도 내가 out of control. I'm getting loco, loco.
อุ้ยชอบอ่ะ
เบี่ยงหัวเนาะ
Loco, loco.
อืม มงกุฎ
ลูกเต้นตามกันใหญ่แล้วล่ะเธอเป็นใครเธอจองเป็นใครในวงนี้
ตอนแรกเจสซี่เมน Yeji หัวหน้าวงตอนที่แนะนำแรกๆเลยอะ
อ๋อ
แต่ก็เป็นคนชอบเสียง Lia เป็นพิเศษ
อือหือ
แล้วก็ชอบความสวยของ Yuna
โซโซโซอะไรแน่เมื่อกี้นะ
Dangerous เออ
แบบเออ
แล้วก็ชอบความสวยของ Yuna
ใช่แล้วชอบนิสัย Chaeryeong
ใช่ชอบนิสัย Chaeryeong ไปดูวาไรตี้เรารักนางนางเป็นคนแบบจิตใจดีอ่ะ
แล้ว Ryujin เธอก็อยากมัดผมแบบ Ryujin
ใช่ชอบความเท่ของนาง
ครบทุกคนแล้วจ้ะ <laughs> มาถึงบัดนี้ <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าจะเธอต้องจองสักคนหนึ่งเพราะว่าจะได้เหลือให้ฉันจองบ้าง
ใช่ เออเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
อืม อืม อาการคนละแบบดีจริงๆเลยอ่ะ
อืม
อืม
คุณอายเห็นเลยเหรอแต่กี้ว่าตาของ Yeji วังเย
ก็ดูเอาสิ
เพราะตะกี้ที่มองไม่ค่อยเห็นว่ามันไกล
ตาด้วยความตาเขาเฉียวอยู่แล้วเออ
เออ
แล้ว
ดูมีความจิต
เอออาการเขาก็ดูแบบ
อืม
อาให้อ่ะ
เออ
คืออย่างน้องน้อง Lia เขาก็เป็นแบบเป็นคลั่ง
เขาเป็นเอาลูกคุณหนูนะ
ในแนวตัดขอบของเขาเออ
เออ
Yuna เขาก็แบบ เขาก็เต็มที่ในด้านคลั่งแต่ว่าเขาจะ
อืม
ไม่ได้ไปอีกในทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ Ryujin ก็ใช้ได้นะ
จริงๆเป็นแนวห้าวๆหน่อยเออ
เออริวจินก็คลั่งดี
อืม
แล้วก็
ชายอง
ส่วนน้องแชยองเนี่ย
อืม
ก็คลั่งตามปกติ คลั่งแบบพอจะคุยได้คนเนี้ยแบบ
<laughs>
เดี๋ยวหนูลูก <laughs> แม่ว่าเดี๋ยวแม่ไปตามให้ไหม <laughs> ใช่แต่ว่าฮวัง
เออ พอคุยกันได้
Yeji นี่คือ
ตายแล้ว
<laughs> ไปแล้วค่ะ ดึงแบบอลังมากบอกเลย inner อลังมาก
เออ เออ
ดีอ่ะชอบ ดีใจที่การ comeback ครั้งนี้ของเขา มันมีสีสันมากไม่ใช่มีสีสันเฉพาะแบบเรื่องของสี
อืม
color นะแต่มันมีสีสันแบบ inner เรื่องการเล่าเรื่อง เรื่องความบ้าทั้งหลายจริงๆเขาทุ่มเททำใน MV นี้นี่เดี๋ยวจะดูซ้ำอีกเพราะดูกิจกรรมของแต่ละคนเมื่อกี้แบบมัวแต่ตะลึงของอีกคนแล้วแบบ
ใช่
ที่หนูถือคือเลื่อยเหรอลูก
<laughs> คืออุปกรณ์
หนู
ขึ้นป้ายบิลบอร์ด
ที่หนูทำคือหนูเสียบปลั๊กเหรอลูกแล้วสายเป็นสายไฟแบบหนาๆใหญ่ๆอ่ะคือ
เออ ต้องเป็นช่างต้องเป็นเออ
ช่างอ่ะระดับ เออ
บ้าดิ
เอาเลยลูกลูกลูกแม่ขอยอมแพ้ลูกนะได้จ้ะ
อ่ะคุณอาเดี๋ยวไปซ้อมร้องเพลงกัน
จ้าไปแล้วนะคะทุกคน
ไปแล้วค่ะไป
มีความสุขในการดู MV ด้วยกันนะจ๊ะคอมเมนต์หาศิลปินที่เรารักได้ทุกคนเลยนะคะ ไปแล้วจ้ะ
เป็นท่ามงลง เตรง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 
เมืองมิถิลามีพระราชาตุเลงตุเลง